อืม พามาดูเพลี้ย เพลี้ยแป้ง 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 ลิ้นพันกัน เพลี้ยแป้งมาทำลายแหล่งอาหารของเรา เราต้องหาวิธีจัดการ <laughs> แต่จะจัดการด้วยวิธีไหน ไปดูในคลิปที่เขาแนะนำมาเนาะ เขาก็ว่าเอาผงซักฟอกผสมน้ำมั่ง เอาอะไรต่อหลายอย่างแหละ แต่ว่าจำไม่ได้ ความจำไม่ค่อยดี ก็เลย แต่เขาก็ว่าให้ให้ใช้ซันไลต์ได้ เพราะว่าซันไลต์มันก็ใช้ ก็คือใช้ได้แหละเนาะ มันเรียกอะไร แล้วก็ไม่อันตรายด้วย อะไรอย่างเงี้ย ก็เราก็เลยเออลอง ลอง ลองเอาซันไลต์ก่อน นี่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  เดี๋ยวจะให้ดู มันบุกทะลุทะลวงมาก นี่ มา อันนี้เราตัด ยุงเริ่มอาละวาด อันนี้เรา เรา เราตัดกิ่ง ตัดแต่งกิ่งไปแล้วนะ ทีนี้ว่าเพลี้ยแป้งมันมาอาละวาด มันมาบุก มันมาบุกแหล่งอาหารของเรา ดูสิ ดูสิ เธอ อันนี้ฉีด อันนี้ฉีดน้ำ น้ำผสมซันไลต์ไปแล้วนะ แต่ไม่รู้ว่ามันตายหรือยังไง เราก็ดูไม่เป็น ครั้งแรกนะเนี่ย ที่มานั่งจ้องเพลี้ยแป้งแบบจะๆเนี่ย เห็นที่แรก อุ้ย ขยะแขยงเหมือนกัน ดูดิเนี่ย ดูดิเนี่ย โอ้ย ไอ้ตรงนี้ไม่ได้ฉีด เดี๋ยวพรุ่งนี้มาฉีดใหม่ หมดละ ซันไลต์ เนี่ย ดูดิเนี่ย อันนี้กิ่ง อันนี้กิ่ง เออ เนาะ ทำว่าไปมันฉีกแล้วนี่นะ ไม่ต้องเลี้ยงไว้ก็ได้นะเนี่ย มันฉีกแล้วอ่ะ ดูดิ เนี่ยเนี่ยเนี่ยฉีกแล้ว ทิ้งซะดีกว่ามั้งกิ่งเนี่ย ตัดออก เนี่ย นี่ไง นี่ไง มดเนี่ย ไอ้มด มดตัวดี มดตัวดีเนี่ย เนี่ย เนี่ย ไต่กันยิบยับยิบยับยิบยับ เดี๋ยวก่อน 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 มดมันพา เห็นเขาบอกว่ามดเนี่ยมันเป็นตัวพาเพลี้ยแป้งมาเนาะ ยุบยิบยุบยิบยุบยิบ เดี๋ยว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 ก่อน เดี๋ยวเธอจะโดนฉันจัดการนะจ๊ะ แหล่งอาหารฉันนะจ๊ะ เห็นไหมเนี่ย เขาก็พยายามจะออกผลผลิตมาให้ฉันกินอยู่ แต่เธอก็มาทำลาย อันนี้เก็บไม่ทันเหี่ยวห้อยไม่ได้เด็ดออก เน่าคาต้นก็มี เมื่อก่อนมันรกเนาะ ไม่ได้เข้ามา แต่นี่เริ่มเตียนแล้ว กระเจี๊ยบต้นเดิมของเรา งานแก่คาต้นไปอีก กองนี้เมื่อก่อนเคยเป็นแหล่งสะสมสุม อันนี้ก็มะระขี้นกมันขึ้นคุมไว้ก็ดึงมันออกละ เดี๋ยวจะเอาท่อนไม้ออก ใจอะคิดไว้ว่าจะเอาท่อนไม้เนี่ยเอาไปเรียง ไม่ใช่ไปเรียง เขาเรียกอะไรนะ ไปทำเป็นบล็อก เป็นบล็อกสี่เหลี่ยมอะ แล้วก็จะทำเป็นแปลงปลูกผักใน ในบล็อกนี่แหละ เราก็จะเอาท่อนไม้นี่แหละ เอาไอ้ท่อนไม้ใหญ่ๆอย่างเงี้ย เอาไปทำเป็นบล็อก เอาดินใส่เนาะ ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่า ส่วนอีท่อนเล็กๆนี่กะว่าจะเอาไป จะได้แถวนี้มัน มันเผาถ่านไม่ได้ เพราะมันติดกับปั๊มน้ำมัน หลุดป่ากล้วยไปนี่ก็เป็นปั๊มน้ำมันนั่นน่ะ เนี่ย แต่มองไม่เห็นหรอก เพราะว่าเรา เราปลูกกล้วยไว้ มันบดบัง แล้วก็จะมีกำแพงด้วย มันมี มันมี มันเป็นปั๊มน้ำมัน เพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรที่มันเกิดประกายไฟไม่ค่อยได้เนาะ เพราะว่าเจ้าของปั๊มเขาก็กลัว พอเห็นควันอะไรขึ้นนิดๆหน่อยๆนี่ ตำรวจถึงแล้วนะ สายตรวจถึงละ ให้มาตรวจดูเพราะกลัวมีการจุดไฟเผาป่าหรืออะไรมีไฟม่งไฟไหม้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะมันอันตรายไง ปั๊มน้ำมันทั้งปั๊มเนาะ ถ้ามันระเบิดตูมตามขึ้นมานี่ หืม ไม่อยากจะคิดบ้านเราก็อยู่ใกล้ๆด้วย เราก็เลยเผาไม่ได้ ก็เลย เดี๋ยว เดี๋ยวเอามาก่อเป็นฟืนไปดีกว่า ก่อเป็นฟืนแล้วก็หุงข้าว ทำกับข้งกับข้าวอะไรแบบนี้นิดหน่อยๆอย่างเงี้ย ก็ใช้ฟืนเอา คิดว่านะ อันนี้คิดว่า เพราะควันมันน้อยไง เนี่ย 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 มดมันมาอีกแล้วเนี่ย เนี่ย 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 เดี๋ยวเพี้ยก็จะเกิดอีกแล้วเนี่ย มันจะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน มันจะมีลูกให้ มันจะเป็นลูกให้ไหม อ๋อ เป็นสิ นี่ไง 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 เอ้ย ตื่นเต้น มีลูกให้ฉันกินด้วยอ่ะ เฮ้ย น่ารัก เธอน่ารัก รดน้ำให้เขาอยู่แต่ปุ๋ยไม่ได้ <laughs> หากินเองนะจ๊ะ หมายถึงมะละกอหากินเอง <laughs> ไม่ได้บำรุงอะไรเลย น้ำก็อาทิตย์หนึ่งจะเจอสักที โอ้ย แม่มะเขือคืน เห็นเขาบอกว่าเอาไปแกงเนื้ออร่อย เดี๋ยว ว่าจะลองสักวันนี่ นี่ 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 อยากนำเสนอมากเลย ต้นพริก งวดก่อนน่ะ เราตัดหญ้า เราใช้เครื่องตัดหญ้าเนาะ แล้วเรามองไม่เห็น เราก็ไปตัด ไปตัดโดนต้นเขา ขาดไปครึ่งนึง นี่ไงรอย เราก็คิดว่าอ่าและไม่รอดละ หายไปครึ่งนึง เสร็จแล้วเมื่อวานวันก่อนมาตัดหญ้าอีกรอบ อ้าว เขาโตมาให้ขนาดนี้อ่ะ หูยเธอน่ารักมาก ฉันรักเธอ จากที่ต้นมันสูงประมาณแค่คืบเดียวนะ ตอนที่ที่มาตัดเขาอะตัดไปโดนโดนไป ครึ่งต้นแหละ ทีนี้เขาก็โตมาให้ จังหวะตรงนี้มันเป็นร่มด้วยเนาะเขาก็เลยรอด น่ารักที่สุด อะไรที่เกิดเองเนี่ยมักจะแข็งแรง อันนี้ชะอม ชะอมเขาก็แตกยอดอ่อนมาให้อยู่นะ แต่ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ เพราะเราบำรุงไม่เป็น อันนี้ปุ๋ยขี้ไก่ คงไม่มีปุ๋ยแล้วล่ะ มันมีแต่แกบ มีแต่แกบ ไม่อยากใช้หัวปีตัดมาก็ไม่ได้กิน ลืม กล้วยน้ำว้านี่ก็ปลูกไว้กินปีอะ กินกินหุเขาเรียกอะไรนะ ปีกล้วยอะ ดอกกล้วย ปีกล้วย หัวปลีเออ นั่นแหละ แต่ว่า คงไม่ได้กินลูกอะ เพราะลูกเขาไม่สมบูรณ์ เขาไม่เป็นลูกให้ ถอนหญ้าไว้ ยังไม่ได้ไปทิ้งเลย จากที่มันพูนเต็มตะกร้ามันยุบลงไปละ ไม่รู้ข้างล่างมันเป็นปุ๋ยให้เปล่า แต่มันคงไม่เป็นหรอกว่าไม่ได้เอาขี้วัวมาใส่ ย่อยสลาย ตามธรรมชาติ ยุงเริ่มอาละวาดอีกแล้ว ไปถอยแว่นมาใหม่แล้ว อันนี้ซื้อสายคล้องแว่นมาด้วย ที่ใส่ <laughs> มุ้งมิ้งมากเลยสายคล้องแว่น ที่ใช้สายคล้องแว่นนี่ก็ จะได้ไม่ต้อง เอาไปวางไปทั่วเนาะ หรือว่าเวลาแบบนั้นชอบ เป็นคนชอบถอดแว่นเสร็จแล้วใส่กระเป๋า แล้วมันก็ไปขูดขีดกับเหรียญบ้างกุญแจบ้างอะไรบ้างเลนส์ก็เป็นรอย ทำให้อายุการใช้งานมันสั้นลง เป็นนิสัยที่ไม่ดี งวดนี้เราก็ ก็เลยลองซื้อสายคล้องแว่นมาดู แต่ไม่รู้ว่าจะ ใส่ได้แค่ไหน เบื่อไอ้พวกเพลี้ยนี่จังเลยอ่ะ มันมาจากไหน เดี๋ยวก่อน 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 เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปหาข้อมูลก่อน เดี๋ยวจะจัดการ มีกับเขาอยู่ต้นเดียวก็ยังจะมาทำลายล้างฉัน เดี๋ยวเธอ เดี๋ยวเธอจะโดน <laughs>